อ่ะน้องบีมเร็วมา
น้องบีมไม่กินเค้กอะลูก เค้กปิกาจูที่เหลือนะจากวันเกิดยังกินกันไม่หมดเลย
นี่ ต้องสามชิ้นใหญ่ๆน้องบีมมาเร็วลูกมาอ่ะ
อืมอร่อยนะเค้กช็อกโกแลต น้องบีมหาอะไรครับช็อกโกแลตเราจะกินก็หยิบมาป๋าให้กิน
ไม่เอานี่หรอ
กินขนมเค้กไหมอืม กินนี้ด้วยเหรอ อ่ะแกะไปแกะให้เขากินไป
กินหลายอันจังเลยอ่ะ
เอาอะไรลุ่น
วิเต้าสวย
หมดเลย
อ่าแกะช็อกโกแลตกินต่อ
แกะป่ะ
หมดแล้วไหม
ยังไม่หมดน้องบีมจะเอาอันไหนอ่ะ
มีขนมเค้กแล้วยังจะแกะช็อกโกแลตอีก
จะเอานี้เหรอ
อันนี้ช็อกโกแลตเฮอร์ชี่นะ กี่บาทนะเนี่ยยี่สิบแปดนะ มีสามอันยี่สิบแปดบาท กินทีละอันลูก
มีอะไรรถเลย
อ๋อรสเดียวกันแหละ
แม่แกะให้มา
น้องบีมแกะกินเองได้ไหม
ระวังหัวนะ
แม่มีอะไรรถเลย
แกะไหม
แกะเองอ่ะเขาแกะเองเป็นป่ะ
มีอะไรรถ
แกะเป็นเวลาลูก
แม่มีอะไรรถไหม
ใส่รถครับ
กินเค้กเค้กอร่อยอะถูกบอกแล้ว ตักให้มันติดช็อกโกแลตอ่ะอย่าอย่าติดแป้งอืม
นี่ไงช็อกโกแลต เราชอบกินช็อกโกแลตนี่
เอาเอาออกมาต่อกันเล่นเอาออกมาต่อกันเล่นยังไม่กิน ยังไม่
คุณคุณ
อร่อยไหมครับ บีมอะไรปะ
ไม่รู้อ่ะ
ชวนเพื่อนๆกินด้วยดิเพื่อนๆกินเค้กกับน้องบีมไหมครับ บอกดิพูดดิ กินเค้กกันครับ
แล้วกันนะ
กินเค้กกับน้องบีมไหม
ถ้ากินมันไหม
เออเค้กช็อกโกแลต เค้กปิกาจู ปิกาจูไม่เห็นแล้วหายไปแล้วปิกาจู
เป็ดจับจะก็เดิน
อ่าปิกาจูอยู่ในนี้ อร่อยไหม
อร่อย
นั่งดีๆเดี๋ยวรถคว่ำ
เอาหนมปัง
นี่ไงมีแต่ช็อกโกแลต ไม่มีขนมปังนะมือปักเหม็นนะลูก
ไปแล้วเนอะน้องบีมวันนี้มากินเค้กวันเกิดของเมื่อวานที่เหลือ แล้วก็ช็อกโกแลตเอาออกมาไม่กินนะ
เอาตังก่อน
ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับ ช่องนี้ลงคลิปประจำวันนะครับ สวัสดีครับ
เรื่องอะไร
ช็อกโกแลต อ่ะ